ใหญ่เท่าหน้าพี่น้องเลยเพียเบิ้ง โอ้ยจังเมนคัก
หอยเลย
ห้อยบ้านเฮาห้อยไทย
หอยไทยแล้วอีกข้างหนึ่งหอยที่ไหน หอยเกาหลี
จะดูห้อยเกาหลี ห้อยไทยกับห้อยเกาหลี
<laughs>
ฝากกดติดตามไร่นางเลิ้ง กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ครับพี่น้องครับมาเดินห้าห้อยข้างตะลิงนี่แหละครับ นี่แหละครับเห็นก็ค่อยลงไปเอาพี่น้องน้ำมันเย็นพี่น้อง เห็นมันปากดินก็ค่อยลงไปเอา ได้ปะ เออ น้องเอ้ยงมห้อยกาบพี่น้อง โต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 
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่เท่าหน้าพี่น้องเลยเพียเบิ้ง โอ้ยจังเมนคักใหญ่คักใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย นะปักอยู่ในน้ำพุ่นนะพี่น้องเห็นก็ค่อยลงไปเอานี่แล้วพี่น้อง สามตัวก็พอกินแล้ว โทษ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  นู้พี่น้องเห็นแต่เปียกมัน อุ้ย
นี่ตายแล้วนี่
อันนี้ตายอันนี้ตายพี่น้องเลย โอ้
จะมาจบข่าว
ป้า
เก็บใส่เก็บ
จะแม่นห้อยอ่ะ ห้อยกาบบ้านเฮานี่แล้วพี่น้อง
เก็บใส่ถุงปุ๋ย
บื้อ ว้า ตัวนึงอ่ะ น้องเลยเพื่อ
เก็บเบ็ดไงเก็บยังไง พับเบ็ด
อ่า
พ่อแม่เดี๋ยว
โอ้ยเสื้อเปียก
เขาเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวเอาเสื้อมาให้
เสื้อไหน
เก็บมาจากนี่ไง
홀로 해야 돼, 집에 가서.
เรื่องหอยต้องยกให้คุณ มานนท์
เรื่องหอยใหญ่ไว้ใจนนท์
เรื่องหอยใหญ่ไว้ใจคุณนนท์
หอยใหญ่ หอยใหญ่พี่น้องเอ้ยหอยใหญ่คักใหญ่แน่ บ้า โอ้โห ตัวเดียวอิ่มพุ่นละไปพี่น้องเอ้ย พูดปูบักหมูบักแตง โอ้ ตัวเดียวอิ่มอะ บ่แม่น ยี่สิบปีแล้วบ่เนี่ย ไม่เนี่ย
อืม
ผมใส่มาม่าเนาะ
ต้มใส่มาม่า
โอ้โหตัวเดียวอิ่มพูดละไป
<laughs>
ตัวเดียวกินหมดบ่หมดเนี่ย
น้ำจิ้มแซ่บๆเนาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ
เนาะลวกจิ้มซีฟู้ดดีกว่า
อืม
ย่างย่าง เนาะ
ย่างต้องมีเตาถ่านด้วย มาละละ
ได้กี่ตัวนะพี่
โอ้
ไม่ยี่สิบสามสิบแล้วนะ
โอ้ยไม่ถึงแล้ว
สี่หกแปด เก้า สิบ
ลูกมันลูกมันเนี่ย
สี่
อันนี้เท้าห้อยไทยเนี่ย
หอยเลย
ห้อยบ้านเขาห้อยไทย
หอยไทยแล้วอีกข้างหนึ่งหอยที่ไหน หอยเกาหลี
จะดูห้อยเกาหลี ห้อยไทยกับห้อยเกาหลี
<laughs>
โอ้ของจริง ห้อยใหญ่พี่น้องเอ้ยห้อยใหญ่ โอเคเดี๋ยวไปทำ อะไรกินเดี๋ยวให้พี่น้องดูไม่ทิ้ง